เจ้าผัวเจ้าใจโยดีแล้ว จะในทีฆากาละวันนี้ก็เป๋นวันดี ตะหลีโทหมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศเป๋นวันทั้งหลาย บัดนี้หมายมีหมู่ลูกหมู่เต้า หมู่ลูกหมู่หลาน ปี้น้องหมู่หลาน มาไปมาหา ได้เสียกั๋นมาชมมาเชยมา แต่ได้สู่เขาเอาคนได้มาเยี่ยมมาที่ของวัดป่า มาหาสาธารณะในเกหสถานที่นี้ก็ได้สู่เขาเอาคนของแม่มาลัย แก้วกล้านี่แม่นว่าเอาขวัญน้องเม่งของแม่มาลัย แก้วกล้าไปอยู่ตี้ไหนตังใด ป่าไม้ดงหนา ป่าคาดงกว้าง ห้วยหนองคลองบึง ไปสะดุ้งตกใจ๋ป่าไม้เลยเด้อจัน ถนนหนทางไหนก็ดี ฟังกำหนดไปขอ ฟังกำหมอไปเอิ้นมาแล้ว เฮามาอยู่กับเนื้อกับตั๋วกับหัวกับคิง กับคาบกับของ อันก็ขอบคุ้มเขา ขอบเขาคุ้มของ ขอบหอคุ้มเฮือน ต่อนี้ไปหน้า ความเจ็บอย่ามาใก้ ความไข้อย่ามาต๋าย 10 ปี๋บ่หื้อหนาว 20 ปี๋บ่หื้อไข้ บ่หื้อเจ็บเป๋นตั๋วไข้แห่งกำก็สอง เพื่ออยู่ดีตีขา อายุมั่นขวัญยืน ว่าสันนี้แต๊ดีหลีเต๊อะ ขวัญน้องเม่ง 32 ขวัญของแม่มาลัย แก้วกล้าเนี่ยไปอยู่ตี้ไหนตังใด ผมเก็บเก็บลงแล้วก็ขอ
แผนก แผนกเบรก
ตัง อิทัง มะมะ เหโตโลโส ปะตินัง อลาตัง ลัง เอ สัพเพ กันว่า 32 ขวัญแม่เจ้า มีเกศา ยาทลง อาบไปเสีย
เขาเรียกขวัญยายหม่อนครับ
คือได้
เขาเรียกขวัญยายหม่อนครับ
ได้เกียรติในใจ๋ ได้ไปไกลจาก ในวันนี้ดีหลี บ่อยากบ่ฮู้กากาดไปไหน ของกิ๋นอันใดก็มีอยู่นี่พร่ำพร้อม มาขนหัวของแม่มาลัยมานี่ครั้งแล้ว ยังขนตั๋วขนแข้งขนขา ขออาราธนาเจิญมากู้เข้ากู้ขวัญมาแล้ว มาจับปี้ลูกผู้เวียตังโตสองทีสามทีมาแล้ว บ่ไปตี้ไหนตังใด มาอยู่กับลูกกับเต้ากับปี้กับน้อง หื้ออยู่เย็นเป๋นสุข หายจากโรคจากภัยจากไข้จากหนาว ต่อนี้ไปหน้า มีสุขภาพร่างกายดีแข็งแรงสมบูรณ์ อยู่ดีดีขา อายุมั่นยืนยาว นะมะนะอะโนโกนะกะโกโอโนอะ นะอะอะอังอุมิอะมิมะเหสิตัง สุนะพุทธัง อะสุนะอะ ขนหัวมาในครั้งละ ยังขนตั๋วขนแข้งขนขา ขออาราธนาเจิญมากู้เข้ากู้ขวัญเต๊อะ มีตังดอกฟ้ามุ้ย และเบญจันทร์ ดอกเอี้ยงคำและหอมอ่อน ดอกซ้อนน้อยกลิ่นหอมดี ดอกสารภีหอมสวาท หอมหลาบเอาใจ๋ ดอกเกียงเหมยใหญ่กาบอา หอมทั่วฟ้า ยิ่งคนดม มีตังสลิดหลวงและสะแลง ดูเขาตกแต่งหากดูงาม มีตังสามเหมยและเกศเกล้า เบญจมาศเข้าปักแซมซ้อน ดอกสอนทออ่อนผิวอ่อน ดูงามจะจนก็ต๋า ดอกนานาต่างๆ บ่อาจจักอ้างคานนานา มีตังดอกเอี้ยงหมายหนาและคำไต หอมสะใสตั๋วแผ่ในดง มีตังดอกบัวปงและบัวน้ำ ดอกบัวงามล้ำและก๋ายเหิน มีตังดอกเอี้ยงเงินเอี้ยงขาบ ดอกกุหลาบไตหมากหลายสี กลิ่นหอมดียั่วเย้า ฝูงผึ้งเฝ้าบินตอม มีตังดอกขะยอมและบุญนาค กลิ่นรสเหล้าหากหอมนวล มีตังดอกคำนวลเกี่ยวเก๊า ดอกสอนทออ่อนปันแม่เจ้า บ่มีเวลา กลิ่นปัดมาหอมยิ่ง โอ้ ขนมาขนหัวขนตั๋วของแม่มาลัย มานี่สองครั้งแล้วยังขนแข้งขนขา ขออาราธนาเจิญมากู้เข้ากู้ขวัญ มาจับไปลูกกู้ไปตั้งโต๊ะสองทีสามทีมาแล้ว มากิ๋นจิ๊นกิ๋นน้ำ มากิ๋นป๋าตี้ใหญ่ มากิ๋นไก่ยังเหล้า มากิ๋นข้าวยังยา มากิ๋นข้าวต้มนมหวาน มากิ๋นผลหมากหลากไม้ เตรียมไว้หื้อแม่ได้ขบได้กิ๋นนี่กู้สิ่งกู้อย่าง ขออาราธนาเจิญมาขบมากิ๋นยาหื้ออิ่มหนำสำราญ กิ๋นอิ่มแล้วบ่หื้อหนี กิ๋นฟรีแล้วบ่หื้อปาย ตั๋วนี้ไปนา ขวัญแข็งยิ่งกว่าผ้า ขวัญกล้ายิ่งกว่าเหล็กไหล ปากห่อผี ผีก้มหน้า ปากห่อข้า ข้ายอมือ ผาแป้ผีแม่นบน ผาแป้คนแม่นลุ่ม ผาแป้ข้าเสิกศัตรู ว่าสันนี้แต๊ดีหลี อิติปิโส อิเสเส อิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโส อิ อิโสตัง พุทธสิสิ อิ ยังขนแข้งขนขา ยังมันหมดมา มาครบ 32 ขวัญ อาจจะโส อาจจะไจโย อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสะหลีใสเจียงคาน มีตังเกียงอลังก๋านแด่เสียข้า ตกแต่งไว้ท่านานา มีตังจิ๊นและป๋า มีตังพวงมาลาดอกไม้ เงินคำมีบ่ไร้ เจ้าหากเกิดมาดี มีวรรณะสีล้วนถ้วนเหล่าเหลิง หากปอสมเปิงเปล่าแก่เจ้า เกิดมาหยาบแต๊นักหนา ทะลงในครรภ์มารดาเมินมาก 10 เดือนหากปอละหมวน เจ้าจึงประสูติ ลังของเป๋นหูดและเป๋นเป๋า เนื้อบ่เล่าเหลือนเตี้ยง สูงต่ำผำเหมือนกั๋น สูงต่ำดำขาว มีหลายหลาก อันถูกลักษณะก็หากมีแควนน้อย อายุเจ้าบ่ปอร้อยและปอปัน ถึง 60 ขวบขัน หัวก็หงอก ต๋าเป๋นหมอกจักขุญาณ เต้าเพียงสงสารหลายก๋ำเนิด เจ้าเกิดมายากแต๊ รวมศาสนาพระตั้งไว้ว่า อามาละโกญาณ บ่ประเสริฐ บ่เป๋นตี้เกิดแห่งสัพพัญญู ต๋ามโลโก บ่แกะก้อยกิ่ง ยิ่งเรียกว่าชมพูเลา ฝูงเทวดาเขาก็เล็งเห็นจุแห่ง พระอินทร์จึงใจ๊หื้อเตวบุตรลงมา เขียนเอาจื้อแห่งต๋น ใส่หาบเงินไว้ถ้า ส่วนคนใจ๋หยาบจ๊าสะหด เอาหนังหมามาจดจื้อไว้ ถูกญิงจาย เหตุนั้นเฮาควรทำบุญหลายมามาก บ่ควรเลือกยากแต๊เล่า เพราะอายุเจ้าบ่ปอร้อยและปอปัน โอ้ คนมาขวัญหัว ขวัญตั๋ว ขวัญแข้ง ขวัญขา มานี่พร้อมแล้ว เดี๋ยวจะมารวมเข้ารวมขวัญนำครั้งนึ่ง จะได้มนต์เข้าป้อนขวัญหื้อแม่ได้อิ่มหนำสำราญ กิ๋นอิ่มแล้วบ่หื้อหนี กิ๋นปี้แล้วบ่หื้อไป <coughs> สุนันทะโภโต อิทะทานิ สีละเนกขัมมะปัญญา
ขวัญนั้น
ลูกหลานมาเต็มบ้านนี่เนาะ
สหวิริยะขันติสัจจะอธิฏฐานะ สุเมธ
ยายๆ ก็มา
ตัณหาอาวุธานิติ
เขาบ่ฮู้เขายังว่า
บัดนี้มารวมเข้ารวมขวัญแหมครั้งนึ่ง น้ำแก้ว
จมอะละนั่นน่ะ
แต่เดินน้ำดีเนาะ
นะ
น้ำมีโศกมีไซ
มาลงเขาหลวงขวัญให้มันข้างตึงก็จะได้ป้อนเขาป้อนขวัญเมื่อแม่ได้อิ่มน้ำสำราญ ขวัญเจ้าอย่าไปละเล่นยังดงขวัญเจ้าอย่าไปหลงยังแม่น้ำและป่าขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังทุ่งนาและกลางป่าขวัญเจ้าอย่าไปเล่นฝูงหมูคุดนาคเหลือหลาย ขวัญเจ้าอย่าฟังเมียเมียงฟ้าถูข้าอยากป้องหัน
มาครบแล้วนี่ก็อย่ารวม
เมื่อคืนมากัน โดยหลีบมังคละพระบีบดูดี
ขวัญมาแต่มาเล่นจุหลอกเขาบ่อนี่นะ
ขวัญเจ้าอย่าไปหลาเล่นเมืองผีต่างดาวขวัญเจ้าอย่าไปอยู่เมียงต่างเต้าไอสวนขวัญเจ้าอย่าไปเสสวนวนเล่น อยู่ไหนอ่านน้ำเทียนทำวังคูหาขวัญจักสุตาตังกูขวัญดัง มาอยู่กับดังไว้ดมดอกไม้ขวัญหู มาอยู่กับหูไว้ฟังธรรมขวัญแขนลำและฟองแก้วมาตังขวัญแอวแก้วและคอผม ขวัญฐานานมตังกูขวัญต้องจะได้อดด้วยกำกินขวัญแข้งจะได้อดเดียวดินมันง่าย ขวัญขาอย่าได้ฝังไฟลีลา32ขวัญแห่งเจ้ามาเราคนเตอกู ขวัญมาเอาขวัญ เฮามาคุมากินยางอิ่มน้ำสำราญแม่เฮ้ยบัดนี้หมู่ลูกหมู่เต้าหมู่ปีหมู่น้องญาติกาวงศาจัดแต่งแปลงดาพาเข้าพาขวัญ มาที่ไปหับไปห้องเอายังเอาขวัญมุ่นมิ่งของแม่ไปอยู่ที่ไหนทางใดก็ขอให้มาให้ครบมือขันเถอะ <coughs> ขวัญเฮามาตั้งขวัญอันนอนศาสตร์ขวัญเจ้าที่เคยปากคู่เจ้าหวานมาตั้งขวัญนิ้วนางนิ้วก้อยและหัวแม่มือมาตั้งขวัญสะดือ และขวัญคิ้วขวัญ10 นิ้วอยู่ตีนขวัญเจ้าอย่าไปแอวไฟลีลา32ขวัญแห่งเจ้า อย่าไปแก้มหมูจ้างกินขวีขวนเจ้าอย่าไปแก้มนาลีว่าบอกกังขวนเจ้าอย่าไปอยู่จิมแม่ไก่สองหงอนขวนเจ้าอย่าไปละอองต้อยต่ำขวนเจ้าอย่าไปเล่นหมากลุกหมากสักกา จิมเทวดาเขาแก้วขวนเจ้าอย่าไปเสวยแล้วจิมนายพานขวนเจ้าอย่าไปหลงดนดานอยู่ในสะโลกห้วยที่ข้างเขากินกล้วย กลางป่าไม้บ่มีคนขวนเจ้าอย่าไปเววนกลางป่าไม้แก้มผีขวนเจ้าอย่าไปอยู่จิมเศรษฐีและจังมอ ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่กับไม้อ้อและไม้เล้า ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังจอมเขาไก๋หลาด ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังอากาศก๋างหาว ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังก๋างเดือนดาวยังฟ้า จุ่งว่ายหน้ากลับคืนมา ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ศาลาหลังสูงเก้าห้อง ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ตี้ฟ้าโล่งแผ่นดินสุด ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังสมุทรหลวงและคงคาใหญ่กว้าง ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ตี้ต๊องจ๊างเอราวัณ ขวัญทวารมาอยู่กับทวารตังเก้า ขวัญผู้เฒ่าหยาดเข้าหัวหงอกซ้อนมัน ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ตี้ลิ้นและยุงยังป่า ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ต๋าน้ำและตางหลวง โอ้ ขวัญมา ขวัญหู ขวัญต๋า ขวัญปาก ขวัญจ๋า ขวัญหน้า ขวัญดัง ขวัญคิ้ว ขวัญ 10 นิ้ว ขวัญแม่มือ ขวัญแข้ง ขวัญขา ขวัญเกศาโลมา ก็มานี่เสี้ยงพร้อมหมู่เขากู้ขวัญละ 32 ขวัญ มาอยู่กับเนื้อกับตั๋วกับหัวกับคิงของแม่ กู้เข้ากู้ขวัญแล้วบัดนี้อย่ามาได้มาป้อนข้าวป้อนขวัญหื้อแม่ได้อิ่มหนำสำราญ กิ๋นอิ่มแล้วบ่หื้อหนี กิ๋นปี๋แล้วบ่หื้อไป อิติปริมิตติติงสา อิติสัพพัญญูมาคาตา อิติโพธินุปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม เอาจ๋านเอาหยังมา
จ้า จ้า ก่ำลังไปเอาไปแล้วค่ะ
จ๋าน
น้องลมไปเอาไปแล้ว
เอามาแกะไข่แกะหยัง
จ๋านเป่า จ๋านเป่า
จ้า น้องลมไปเอาไปแล้ว จ้า
กับตั๋วกับหัวกับคิงหมด กู้เข้ากู้ขวัญแล้ว ขวัญหู ขวัญต๋า ขวัญปาก ขวัญจ๋า ขวัญหน้า ขวัญดัง ขวัญคิ้ว ขวัญ 10 นิ้ว ขวัญหัวแม่มือ ขวัญแข้ง ขวัญขา ขวัญเกศาโลมา ก็มาพร้อมเสี้ยงกู้เข้ากู้ขวัญ บัดนี้ผมถือเป๋นมะกาวมะแข็ง จะได้มาป้อนข้าวป้อนขวัญหื้อแม่ได้อิ่มหนำสำราญ กิ๋นอิ่มแล้วบ่หื้อหนี กิ๋นปี๋แล้วบ่หื้อไป ตั๋วนี้ไปนา หื้อยังเก่าโสดี กำเจ็บอย่ามาใก้ กำไข้อย่ามาก๋าย 10 ปี๋บ่หื้อหนาว 20 ปี๋บ่หื้อไข้ บ่หื้อเจ็บเป๋นปวดไข้ หื้อสัพพะโส หื้ออยู่ดีตี้ขา อายุมั่นขวัญยืน ว่าสันนี้แต๊ดีเต๊อะ เอา กิ๋นเลย แม่กิ๋นเลย
ไข่
นี่น้ำปลาอยู่นี่ นี่ข้าว
ไข่ฮะ
แม่กิ๋นเองเลย
ไข่ก็มีกิ๋นข้าวไข่ ไข่
เอ สัพเพ กันว่า 32 ขวัญแม่เจ้ามานี้เสี้ยงพร้อมแล้ว จักป้อนข้าวกับจิ๊นและป๋ากับตังปลาและไก่ต้ม
ไข่เล่นมาได้ก็เอาอย่า
มีตังข้าวต้มและข้าวหนม กันว่า 30 ไข่แข็งของ มาตุ้มผ้าสีปังแดงอ่อน ตัดดอกไม้ จักเรียกเอาขวัญเจ้าแม่ไท้ หื้อมาเสวย มาจุมเจยของไฟ มากิ๋นไก่ต้มตั๋วใหญ่ หากลำดีกับข้าวสาลี และหมากเมี่ยงเป๋นของเลี้ยงยังขวัญ ขออัญเจิญ 32 ขวัญแม่เจ้า มากิ๋นยังข้าวต้มและขนมอันมีหมากหลวงหลาย นำมาถวายไว้หื้อเจ้า จักไต่เต้าเรียกร้องว่ามา มา หื้อมาอยู่เฮือนเกหาหลังใหญ่กว้าง ขวัญเจ้าอย่าไปอ้างว่าจักไปไหน ไปอยู่ยังหนไก๋ ตี้หาดทรายไหล ขวัญแม่เจ้า อย่าไปแกว่งแกว่งแฝงไฟห้อยหมู่เดือนดาว ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่กับมะม่วงลู่หาว มะนาวลู่โห ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ยังตะหลอกห้วย ตี้ค้างคาวกิ๋นกล้วยก๋างป่าไม้มืดดงเย็น ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่กับแม่ยักษ์ผีเข็ญ แม่เย็นผีเสื้อ ขวัญเจ้าอย่าไปนอนแรมลังเลี้ยก๋างไฟห้อย อยู่เมืองผี หื้อคืนมาดีเต๊อะเจ้า มีอายุมั่นเตี้ยงเต้า เตี้ยงตี ปาเฮาเต๊อะ มา ขาไก่ปูเจ้าเล่า ขานี่เต้าขาควาย ไก่ปูแดงลาย สูงเต้ากะกามจ๊าง ก็ปออวดอ้างทำขวัญ สมควรแล้วเจ้า มีอายุมั่นเตี้ยงเต้า เตี้ยงตี ปาเฮาคนเต๊อะกู นะ เฮ้ย มันมาอยู่เนี่ย กับหัวกับหัวกับคิงกับปากกับกง มาเป๋นหุ่มเป๋นเงาของลูกของเต้าของลูกของหลานไปนานๆ แสนนาน <coughs> บ่มีกล้วยบ่
กล้วยบ่มี
บ่มีกล้วยมีหยัง กิ๋นข้าวกิ๋นนั่นแล้วมากิ๋นผลหมากรากไม้ เตรียมหื้อแม่ได้คบได้กิ๋นอยู่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขออาราธนาเชิญ
หายแล้วบ่
น้ำ
น้ำ ขอน้ำดีนะ อัน
น้ำในขวดนี่ ขวดนี่
น้ำมาเส้นเหล้าเส้นน้ำ
ได้ในขวดนั้น เหนียวนี่ นี่กับน้ำจำเส้น
ขวดนี่ขวดน้ำ
เมี่ยง กิ๋นข้าวต้มนมหวานเรียบร้อยแล้ว มาเส้นเหล้าเส้นน้ำ น้ำประทานมาจากเทวาอารักษ์เบื้องบน กิ๋นแล้วหายพยาธิอาพาธ กิ๋นแล้วอยู่ดีมีสุข กิ๋นแล้วหายโรคหายภัย หายไข้หายหนาว กิ๋นแล้วมั่งมูลตุ่นเต้าไปด้วยเข้าของสัมปติหมดกระเป๋าหาได้เรื่อยๆ เต้าปันปูนบริษัทนี้แต๊ดีหลีเต๊อะ สีวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันสะหลีวันมา ขออัญเจิญ 32 ขวัญเจ้าข้า จุ่งมาเสวยสุราเลยน้ำเหล้าอันเป๋นน้ำเก๊า ตกมาแต่หัวทีก็บ่หอมดีขึ้นเข้ม ไหลออกจากเล่มออมสิน ไหลรินออมแก้ว ตกลงมาแล้วใส่แป้งแก้วเงินกา ก็บ่หอมจะนา ยิ่งกว่าลูกดอกไม้หอม ยิ่งกว่าลูกไตไก่ทำเป็ด ก็หอมลำเล็บ ยังน้ำอ้อย เป๋นเหล้าน้ำจ้อย ตกมาแต่หัวที ผู้ใดได้กิ๋นก็มาลีทีอานุภาพ กิ๋นแล้วมีโจคมีลาภ ปรากฏกิ๋นมีเหลือเข็มกา ไต้ลุ่มฟ้าสุขสุสาน ขออาราธนาเจิญ 32 ขวัญแม่เจ้า มากิ๋นยังน้ำเหล้าไชยบาลนี่ เหล้าก่อนเต๊อะกู บอกก่อนมา เอา เนี่ยมาส่งน้ำ อุทกัง ทะละกะนัง น้ำมาเย็นแต่หนอจะจิว เขาหมู่ลูกหลานหากได้ตักเตรียมมาแต่แม่น้ำตังห้าสาย เจือจานไหลเจือจานแม่แต่ตาตั้งแม่น้ำอนุมา แม่น้ำหนึ่งนั่นนาไหลออกมาจากปากจ้างแก้วอุจจาระ แม่น้ำหนึ่งนั่นนาไหลออกมาจากปากสิงโตอัศครตั๋วองอาจ แม่น้ำหนึ่งนั่นนาไหลออกมาจากปากงัวอสุภราชตั๋วงาม แม่น้ำหนึ่งนั่นนาไหลออกมาจากปากม้าคำแก้ว อันว่าแม่น้ำตังห้าสายนี่ ใสก็มาใส เย็นก็มาเย็นแต๊แล้ว เปรียบเสมือนน้ำบ่อทิพย์แก้วรัตนะเจนจิน กันผู้ใดได้กิ๋นและได้อาบก็หายพยาธิจากร่างก๋าย แม่นเป๋นพยาธิร้ายอันตรายก็ลีลาคาขาดหายออกจากต๋นตั๋วแห่งเจ้าไปในกาละวันนี้ยามนี้ แม่น้ำกิ้วตกจากใบบัวใบบอนไปบ่เสร็จสลอ นั่นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี บัดนี้มาสู่เขาเอาขวัญ 32 ขวัญก็มาอยู่กับเนื้อกับตั๋วของแม่หมดทุกขวัญแล้ว บัดนี้มาปัดเคราะห์ปัดนามออกเหียจากตั๋ว เคราะห์ 13 นาม 15 เคราะห์ปี้มาต้อง เคราะห์น้องมาปาน เคราะห์หู เคราะห์ต๋า เคราะห์ปาก เคราะห์จ๋า เคราะห์ตี๋น เคราะห์มือ เคราะห์ไม่หลับไม่ตื่น เมื่อคืนเมื่อวัน เคราะห์ไม่ยังไม่เตียว เคราะห์น้ำจักปาไหล ไฟจักปาไหม้ เคราะห์ไข้นอกแน่ในต๋น ลีลาคาขาดออกเนี่ยจากตั๋วจากหัวจากคิงไปในกาละวันนี้ยามนี้ นั่นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี บัดนี้ผู้ข้าจะกวาดเคราะห์ออกจากก๋ายาแห่งเจ้า เคราะห์ปี๋วันเดือนนั้นเล่า ตกไปจากก๋ายัง เคราะห์ปี๋วันเดือนร้ายกาจ เคราะห์ประหลาดเดินจร เคราะห์แม่นั่งแม่นอนเหน็ดเหนื่อย เคราะห์ไข้ป่วยก๋ายา เคราะห์โรคาอุบาทว์ เคราะห์นพขาดตั๋วต๋น เคราะห์ลมฝนปิวเป่า เคราะห์ไหม้เก่าเหินนาน เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ อย่าได้มาสุขอยู่ก๋ายา 30 เคราะห์นานาอาจอ้าง เคราะห์เสียสิงห์กระทิงแรดจ๊าง เคราะห์จ๊างม้าหมูวัวควาย ตกจากก๋ายแห่งเจ้าไปในกาละวันนี้ยามนี้ แม่น้ำกิ้วตกจากใบบัวใบบอน ไปบ่เสร็จสลอ นั่นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ตกไปต๋ามพระอาทิตย์ ไก๋ขอบฟ้าจักรวาล ตกไปต๋ามพระจันทร์ ไก๋ขอบฟ้า ตกไปต๋ามพระอังคาร ขอบฟ้าเสี้ยงแผ่นดิน สุกตกไปต๋ามพระพุธตี้ดวงสงัด ตกไปต๋ามพระพฤหัสดวงเย็นหมู่เศร้า ตกไปต๋ามพระพุธนั้น ตกไปต๋ามพระศุกร์ตี้พระเจ้าไว้ศาสนา ตกไปต๋ามพระเสาร์ตี้ป่าคาหนองนาใต้เมืองฟ้าเมียงอาสวนพุทธ พุทธังกวาดเคราะห์ตก ธัมมังกวาดเคราะห์ตก สังฆังกวาดเคราะห์ตก อัตตะตังหลังปัดตก เกสา วิรูหิ สันธา นิพพันติ ธีรา ยถาลัง ติโก อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจจะวัจเจนะ โหตุ เต ชะยะมังคะลัง
มันเป็นเหี่ยแตกเหี่ยมาก
นะมะ อะ อุ อุ อะ มะ สาลิติ สาลิติ นะลิติ นะสา สาลิ เทวานุภาเวนะ อารักขานุภาเวนะ สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุ เม
เฮาเป็นลูกเป็นหลาน เฮามัดเขาบ่ได้ เฮาก็หมอ
ได้เป็นคนไฟมีตั้งกุศลเป็นไฟเขากองนองฟ้า ของหยาดฟ้าเพียงบนเป็นไฟนิพนธ์แห่งพญานาคเล่นน้ำหมากปีกอง เป็นไฟติดเกตแห่งพญาเวสสุวรรณ ก็จะเป็นไฟแม่ป้าแม่อาเนื้อเจ้า และมัดแขนแม่เฒ่าก็ดีเหลือขนาด เป็นไฟปื้นอากาศเพียงบน ในมัดแขนคนอยู่ได้ก็หายไข้ เหล่าโลกีมีอายุ 120 ปี๋เนื้อเจ้า มีอายุมั่นเตี้ยงเต้า เหล่าโลกี ไชยะตุภวัง ไชยะมังคะลัง มัตติมัตตัง พุทธังมัด มัตติมัตตัง ธัมมังมัด ติตัง สังฆังมัด อาตัง สุโอกาเส